สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางวันทนาบัวทอง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย วันนี้จะขอนำเสนอการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการสอนอาขยานบทอาขยานนะคะ คุณครูจะเห็นว่าในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนบทอาขยาน บางครั้งเนี่ยคุณครูอาจจะมองว่าน่าเบื่อ หรือนักเรียนเองก็เช่นกันนะคะว่าอาจจะมองว่าน่าเบื่อ แต่สำหรับโรงเรียนห้วยกรดวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 5 จังหวัดชัยนาท อำเภอสรรคบุรี ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลห้วยกรด วันนี้คณะนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 จะได้นำเสนอผลงานของเขาที่เขาได้สร้างสรรค์ในกิจกรรมในห้องเรียน ซึ่งคุณครูได้สั่งให้เขาจัดทำโครงงานว่าเขาจะนำเสนอบทอาขยานอย่างไรถึงจะ ให้เป็นกิจกรรมการเรียนการสอนที่ไม่น่าเบื่อหน่าย ดิฉันใคร่ขอฝากคุณครูภาษาไทยทุกท่านนะคะ ที่จะได้นำแบบอย่างไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ขอเชิญรับชมการนำเสนอของนักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนห้วยกรดวิทยาได้เลยค่ะ
Hello, good afternoon, everybody. My name is Parisa Buapet. I'm the leader of student in มัธยมศึกษา 5 at ห้วยกดวิทยา School. It's a part of the Secondary Education Office Area 5, Chainat. Today, we will show about Thai language. Activity is named Amazing Memorize Poem or in Thai มหัศจรรย์อาขยานไทย
สวัสดีครับมื้อนี้ซุมเฮาสิได้ชมได้เบิ่งการแสดงของนักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนห้วยกดวิทยาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต5จังหวัดชัยนาทในชุดการแสดงมหัศจรรย์อาขยานไทยเป็นการแสดงประกอบการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยและก็ยังเป็นการจัดแสดงโชว์ของนักเรียน ชั้นม.5 โดยทั้งหมดทั้งปวง ได้รับการเบิ่งแยงจากคุณครูวันทนาบัวทองผู้สอนวิชาภาษาไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้ท่านจะได้รับชมกิจกรรมของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนห้วยกรดวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 5 จังหวัดชัยนาท ในกิจกรรม มหัศจรรย์อาขยานไทย ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนภาษาไทยในสาระที่ 5 วรรณคดีและวรรณกรรม เป็นกิจกรรมการนำเสนอโครงงานอาขยาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 บทหลักและบทรอง โดยได้รับคำแนะนำจากคุณครูวันทนาบัวทอง ซึ่งเป็นครูผู้สอนรายวิชานี้ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
บทอาขยานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5
สวงสวรรค์ชั้นกวีรุจีรัตน์ ผ่องประพัดพลอยหาวพาเวหา พิงไพเราะสนอกันวรรณนา สมสมยาแห่งสวรรค์ชั้นกวี อิ่มอารมณ์ชมสถานวิมานมาศ อันโอภาสแผ่พายพายรังสี รัศมีมีเสียงเพียงดนตรี ประทีปทีคารสะจังหวะโยน ละเมียนไม้ใบโบกสุโนเกาะ สุดสนอเสียงนกซึ่งหกโคน โหต้นนั้นพันตนไปต้นโน้น จังหวะโจรส่งจับรับกันไป เสียงนกร้องของคำรำนำขับ ดุริยศัพท์สำนึกเมื่อพลึกไว้ โปรยประทินกลิ่นพกาสุราลัย เป็นคืนในเวหาดหยาดยินดี อิ่มอารมณ์ชมสถานวิมานมาศ อันโอภาสแผ่พายพาย รังสี รัศมี มีเสียงเคียงดนตรี ประทีปทีคารัสสะ จังหวะโยน ระเมียนไม้ใบโบกสุโนกอ สุดสนอเสียงนกซึ่งหกพ้น โพ ต้นนั้นพันตนไปต้นโน้น จังหวะโยนส่งจับ รักกันไป
บทอาขยาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ลิลิตตะเลงพ่าย เมื่อนั้นนฤนาถผู้ สยามิน เปี่ยมพระมาลาพิง อ่องทอง สัตราวุธอริน หรือถูก องเอ่ย เพราะพระหัตถ์หาป้อง ปัดด้วย ขอทรง ปัดมงคลผ้าไทย ทวารัต แหวงเวียงเบียงเสียนสะบัด ตกใต้ กุกลุกลุกเงยงัด คอคด เสิร์แพ เล่นบ่ายง่ายแขนให้ ท่วมทอ ที่ถอย
ระเมียนไม้ใบโบกสุโนกอ สุดสนอเสียงนกซึ่งโผกพ้น โพต้นนั้นพันตนไปต้นโน้น จังหวะโจรส่งกลับรักกันไป ไม่มีเวลาวายในภายหน้า เงาในฟ้าในดินทั้งถิ่นสอง เชิญสดับรับรสบทละบอง ซึ่งข้าปองสดุดีกวีเอ่ย พอ ยพร่ำเพียข้าท่าน ใน รน บาดราชฟ้าแสงพล ภายฟอน พระเดชพระแสดงดล พระเดชคู่ เห็นแท้ ถนัดพระอังสา คร ขาดดาว โดยขวา
ทั้งองค์คันอัญชลีกวีเทพ ซึ่งสุดเสกสำราญมานสีณภพโน้นในสวรรค์ชั้นกวี และภพนี้ในถ้อยที่ร้อยกอง ไม่มีเวลาวายในภายหน้า เฮาในฟ้าในดินทั้งถิ่นสอง เชิญสดับรับรสบทกระบอง ซึ่งข้าพองสดุดีกวีเอ่ย